สวัสดีค่ะ มองหาสี่ประตูไปใช้กันอยู่หรือเปล่า มีหลังคาแคริบอยด้วย แบบนี้เหมาะแก่การเดินทางเลยค่ะทุกท่าน ไปใช้งานไปวิ่งพัสดุก็ใช้ได้นะคะ ใช้ประกอบอาชีพก็ใช้ได้ค่ะ รถกระบะ Toyota Vigo Champ สองจุดห้า อี รถสี่ประตูปี สองพันสิบเอ็ด รถสวยมือเดียวป้ายแดงค่ะ เป็นรถกระบะมือสองเกียร์ธรรมดานะคะ ไม่มีชนหนักค่ะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ คอมแอร์ใหม่เย็นฉ่ำแน่นอน ช่วงล่างดี เลขไมล์ สองแสนสามหมื่น โลค่ะ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะคะ ประหยัดทนทานใช้งานสบายนะคะ ส่วนภายในเป็นรถสี่ประตูกว้างๆ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ สามารถที่จะปรับข้างไฟฟ้าได้นะคะ แอร์เย็นค่ะ เปลี่ยนคอมแอร์มาใหม่แล้ว เอกสารพร้อมโอนนะคะ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทค่ะทุกท่าน เครื่อง สองจุดห้า นะคะ ผู้ขายลงรายละเอียดไว้นะคะ ว่าเป็นเครื่อง สองจุดห้า นะคะ ถ้าหากท่านใดสนใจก็ลองโทรตรวจสอบข้อมูลอีกทีนะคะ ถ้าหากก็แจ้งผิดพลาด ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ